สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมอีกแล้วทิดโยกันซื่นเซ่วันนี้มากินข้าวกับผมอีกแล้วครับ กับวันที่เราก็ยังต้องสู้กับชีวิตทำงานกันต่อไป มีเรื่องเครียดๆเราก็รีแลกซ์สมองออก บ้างนะครับ ความเครียดความทุกข์ ครับหาความสุขใส่ตัวด้วยการกินให้อิ่ม และกินอาหารที่มีประโยชน์นะครับ ครับมาครับมาครับคุณผู้ชมนี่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 โอ้นี่ผักเหลือแต่เมื่อวานนะครับ กินแล้วครับกินแล้วลองกินสดๆดูนะครับเนอะโอ้ยอดอย่างนี้ อาจจะมีฝาดฝาดนิดๆนะครับ แต่กินกับน้ำพริกอร่อยมากครับ สีออกแดงๆอย่างนี้กินแล้วก็จะมีรสชาติเปรี้ยวนะครับ นี่ครับ ที่เปรี้ยวก็จะมีรสชาติตรงนี้นะครับ นี่นี่ครับ เปรี้ยวนะครับเปรี้ยวกินอร่อยนะครับ กินกับน้ำพริกเหมาะมากครับ แต่เขาก็อาจจะมียางนิดหน่อยนะครับ แต่ก็กินได้นะครับ แต่แกงก็จะอร่อยมากเลยนะครับ มีกูรูผู้รู้ พ่อแม่พี่น้องที่แนะนำเข้ามาครับ บอกว่าอร่อยมาก ผมก็ชอบกินเหมือนกันนะครับ แต่ผมก็ไม่เคยเห็นต้นเขาแบบจะๆจังๆนักทีนะครับ เพิ่งจะเห็นแล้วครับวันนี้ นี่ครับ มามามากินข้าวกับผมครับ ก็วันนี้ก็ท้องฟ้ามืดครึ้มอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะครับ ก็มีแดดบ้างเล็กน้อย แต่ก็มีมืดครึ้มเมฆฝนบังอยู่นะครับยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับทุกท่านทุกคนไปแล้วครับ สวัสดีครับว่าไหลยายน้ำลายไหลแล้วครับ มามามาครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ